โถคาโนปิก วิทยาการกับความเชื่อของชาวอียิปต์สมัยอาณาจักรใหม่ เมื่อ สามพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว โถคาโนปิกเป็นอุปกรณ์สำคัญในการที่จะจัดเก็บอวัยวะที่นำออกมาจากร่างกายเพื่อที่จะทำมัมมี่ ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเขามีความรู้ทางวิทยาการที่สูงมาก ที่จะนำอวัยวะที่อาจมีเชื้อแบคทีเรียและมีการเน่าก่อนอวัยวะอื่นๆ ซึ่งถ้าลุกลามไปส่วนอื่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำมัมมี่ได้ในที่สุด จากความรู้และความเชื่อดังกล่าวนี้เอง ชาวอียิปต์จึงจัดเก็บอวัยวะใส่ไว้ในโถคาโนปิก ซึ่งฝาโถคาโนปิกนี้ช่างจะทำเป็นเศียรของลูกของเทพเจ้าฮอรัสทั้งสี่องค์ คือเศียรที่หนึ่งเป็นคนใช้สำหรับบรรจุตับ คือเทพเอมเซติ เป็นสัญลักษณ์ทางด้านทิศใต้ สอง เศียรเป็นลิงบาบูน ใช้สำหรับบรรจุปอด คือเทพฮาปิ คือสัญลักษณ์ประจำทิศเหนือ สาม เศียรเป็นหมาใน ใช้สำหรับบรรจุกระเพาะอาหาร คือเทพดูอามูเทพ เป็นสัญลักษณ์ทางด้านทิศตะวันออก และสี่ คือเศียรเป็นรูปเหยี่ยว ใช้สำหรับบรรจุลำไส้ คือเทพเคเบเซนูป ท่านเป็นสัญลักษณ์ทางด้านทิศตะวันตก โดยโถทั้งสี่ใบนี้จะถูกบรรจุในกล่อง โดยการดูแลของเทวีทั้งสี่องค์ แล้วฝังไว้ในสุสานร่วมกับมัมมี่นั่นเองครับ ความเชื่อของเทพทั้งสี่จะคอยปกป้องวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายทั้งสี่ทิศ ไม่ให้มากินอวัยวะภายใน ซึ่งเราเห็นได้จากโถทั้งสี่